ทุกคนรู้ไหมทำไมนมฮอกไกโดถึงอร่อย มาค่ะ วันนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังกัน สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ฟาร์มฟูจิตะ ซึ่งเป็นฟาร์มโคนมที่อยู่ในเมืองชิกาโออิจังหวัดฮอกไกโด ก่อนจะเข้ามาเราจะต้องล้างมือ ล้างเท้า เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคข้างนอกเข้ามาติดน้องวัว พวกนี้ก็คือเหล่าลูกวัวค่ะ อาหารของลูกวัวก็คือนมผง และก็นมผงพวกนี้ก็เสริมแร่ธาตุด้วย กลิ่นหอมมากๆ เหมือนนมผงที่คนดื่มเลยค่ะ พอวัวโตเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ก็จะเปลี่ยนอาหาร จากนมวัวมาเป็นอาหารหยาบ และนี่ก็คือวัวที่โตแล้วค่ะ อาหารของน้องๆก็จะเป็นข้าวโพดผสมอาหารเม็ด ซึ่งอันนี้เขาก็คำนวณอัตราส่วนผสมมาแล้วเรียบร้อย วัวจะกินอาหารพวกนี้เสริมคู่กันกับหญ้าหมัก และข้าวโพดหมักค่ะ พนักงานในฟาร์มส่วนใหญ่เป็นคนเนปาล หน้าที่ของพวกเขาก็คือการให้อาหารให้ตรงเวลา และทำความสะอาดคอกวัวค่ะ รู้ไหมคะ เจ้าก้อนสีส้มๆนี้คืออะไร มันคือก้อนเกลือค่ะ ก้อนนี้จะมีเอาไว้ให้วัวเลีย เพื่อเสริมแร่ธาตุ ที่เห็นเหล็กสีแดงๆล็อกคออยู่อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวนะคะ น้องวัวไม่เจ็บค่ะ ในเวลาปกติ เขาก็จะไม่ได้ล็อก น้องสามารถยื่นหัวหดหัวออกมาได้ แต่ถ้าผู้เลี้ยงต้องการจะล็อกก็สามารถล็อกได้ค่ะ อันนี้เขาทำให้ดูนะคะว่าเวลาที่ไม่ล็อกมันเป็นยังไง น้องก็จะยื่นหัวออกมาแบบนี้แล้วทานอาหาร สามารถหดเข้าหดออกได้ตามใจ แต่พอเราล็อกเหล็กแบบนี้ เหล็กมันก็จะนิ่งทำให้ไม่สามารถขยับหัวได้ ขออนุญาตน้องๆหน่อยนะ ขอเป็นตัวอย่างให้คนดูนิดนึง นี่คือหลังจากที่เขาล็อกแล้วนะคะ วัวจะไม่สามารถหดหัวเข้าไปได้ มันไม่ได้เจ็บค่ะ แต่เหล็กนั้นจะไม่ขยับ เวลาที่เขาล็อกก็จะล็อกไปทั้งแถวเลย เอาไว้ล็อกเวลาที่จะฉีดยาหรือว่าจะตรวจวัว หรือแม้กระทั่งตอนที่เราจับน้องผสมพันธุ์ค่ะ และพอปลดเหล็กออกแล้วน้องก็เอาหัวออกได้สบายๆแบบนี้ ขอบคุณน้องๆด้วยนะ ที่นี่เขาจะเลี้ยงแต่วัวตัวเมีย ทั้งหมดนี้ก็เลยเป็นแม่วัวค่ะ พอได้ลองสังเกตที่ตัววัวดีๆแล้ว ตัวของวัวจะสั่นเป็นพักๆ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันสั่นเพื่อไล่แมลง ตามฟาร์มปศุสัตว์แบบนี้จะมีแมลงวันเยอะมาก มันก็เลยจะต้องใช้หางปัด แล้วก็กระตุกร่างกายเป็นพักๆ เพื่อไม่ให้แมลงวันตอมนั่นเอง ส่วนนี่คือก้อนฟาง เป็นฟางของข้าวสาลีที่เขาซื้อต่อมาจากเกษตรกรอีกทีนึงค่ะ ส่วนก้อนนี้เป็นหญ้าที่เป็นอาหารน้อง เขาเก็บม้วนเอาไว้แบบนี้ แล้วก็จะนำไปหมักต่อค่ะ นี่ก็คือหญ้าหมักนะคะ คนดูแลบอกเราว่าหญ้าหมักพวกนี้สำหรับน้องวัวก็จะเป็นเหมือนพวกเครื่องเคียง เหมือนผักดองที่คนกินค่ะ มันจะดองอยู่ใต้พลาสติกสีฟ้านั่นนะคะ ที่นี่เขาจะหมักเอาไว้2ชนิด คือหญ้าหมักกับข้าวโพดหมัก นี่คือข้าวโพดนะคะ สีก็จะอ่อนกว่า เวลาที่เอามาให้วัวก็จะใช้รถตักออกมาแบบนี้ แล้วก็เทให้น้องไปเลยค่ะ เวลาหมักก็จะหมักแยกกัน แต่เวลาเทให้น้องก็จะผสมกันแบบนี้ ส่วนที่เห็นสีเขียวแบบนี้ ก็เพราะว่าวัวเขาเพิ่งถูกส่งกลับมาค่ะ แม่วัวที่เพิ่งเคยผสมพันธุ์ครั้งแรกจะถูกส่งไปที่ส่วนกลางของเมือง ส่วนกลางจะฉีดน้ำเชื้อเข้าในตัวให้ เพื่อให้วัวตั้งท้อง แล้วเขาก็จะทำสีมาร์กไว้ เดี๋ยวเรามาเล่ารายละเอียดอีกทีนะ พอลองสังเกตดูแล้วก็จะมีวัวบางตัวที่มีเขา และวัวบางตัวที่ไม่มีเขา จริงๆ ตามธรรมชาติของน้องคือน้องมีเขานะคะ แต่ก่อนที่วัวจะโต ทางฟาร์มจะต้องใช้เหล็กร้อน แล้วจี้ลงไปที่เขา เพื่อไม่ให้เขาวัวงอกออกมาค่ะ ส่วนตัวที่ยังมีเขางอกก็คือผิดพลาดนะคะ ซึ่งถ้ามันงอกแล้วก็งอกเลยค่ะ ที่นี่จะมีการตรวจโรควัวทุกๆอาทิตย์ วัวทุกตัวมีหมายเลขติดอยู่ แล้วปลอกคอนี้ก็สามารถทำให้เรารู้ได้ว่าวัวตัวนี้ทานอาหารไปแล้วกี่กรัม วัวแต่ละคอกถูกแยกเอาไว้โดยมีความหมาย อย่างคอกนี้จะเป็นวัวที่เตรียมรอโดนรีดนม ก่อนจะมาเป็นวัวที่รีดนมได้ มันก็ต้องคลอดลูกมาก่อน พอคลอดลูกแล้วเราก็จะแยกแม่วัวกับลูกวัวออก แม่วัวจะถูกส่งมารีดนม ในระหว่างที่รอรีดนม เราก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับแม่วัวค่ะ นี่เป็นแปลงเอาไว้ให้แม่วัวเล่นนะคะ ตัวไหนคันหรือว่าอยากผ่อนคลายก็มาตรงนี้ได้ ดูน่าฟินมากเลย แม่วัวจะถูกรีดนมออกวันละ2ครั้ง เขาจะมีแยกเอาไว้2คอก คอกที่ถูกส่งไปรีดนม คอกก็จะว่างแบบนี้ เขาก็จะทำความสะอาดเอาอึน้องออกไป นี่คือรถกวาดอึวัวค่ะ อึของวัวพวกนี้เราจะต้องนำไปเก็บในถังเก็บอึ นี่คือบ่ออึนะคะ ทางฟาร์มจะต้องเสียเงินให้กับทางเมืองในการกำจัดอึ แล้วทางเมืองก็จะนำอึพวกนี้ไปผลิตเป็นก๊าซทดแทน บริเวณฟาร์มก็กว้างพอสมควร นี่คือบ้านพักของคนงานนะคะ อย่างที่เราบอกคนงานเขาเป็นคนเนปาล มาทำงานกันเป็นครอบครัวเลยค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องรีดนมกันแล้ว ก่อนจะเข้าก็ต้องล้างเท้าเพื่อฆ่าเชื้อก่อน เพื่อจะได้ไม่นำโรคติดเข้าไป ถึงแล้วค่ะ นี่คือห้องรีดนมวัว พนักงาน3คนนี้ก็เป็นคนเนปาลนะคะ ที่เห็นขาอยู่นี้ก็คือขาวัวทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มแรกเขาก็จะต้อนวัวเข้ามาก่อน วัวจะค่อยๆเดินเข้ามาแบบนี้ รอจนมาอยู่ในจุดของตัวเอง แล้วมันก็จะหยุด พนักงานก็จะคอยต้อนวัว เพื่อไม่ให้มันหยุดเดิน ตัวไหนที่ดื้อเขาก็จะมีล็อกเอาไว้บ้าง วัวทุกตัวก็มีปลอกคอ แล้วเซ็นเซอร์ก็จะอ่านปลอกคอว่าวัวที่กำลังอยู่ในช่องนี้คือเบอร์อะไร ก่อนจะรีดนมวัวได้ เราจะต้องทำหลายขั้นตอนเหมือนกันค่ะ ก่อนอื่นคือการทำความสะอาด ด้วยการใช้ยาฆ่าเชื้อทาไปที่หัวนมของวัวทีละจุก พอฆ่าเชื้อเสร็จแล้ว เราก็จะใช้ผ้าชุบน้ำร้อนเช็ด เพื่อให้น้ำยาที่เราเพิ่งทาหลุดออกไป ทุกอย่างต้องทำด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ นี่คือผ้าชุบน้ำร้อนนะคะ วัวหนึ่งตัวจะใช้ผ้าหนึ่งผืน ไม่ใช้ซ้ำกันค่ะ ผ้าที่อยู่ในกล่องนี้เป็นผ้าที่สะอาด ส่วนผ้าที่อยู่ในถังคือผ้าที่ใช้แล้ว ทุกอย่างจะต้องสะอาดมาก เพราะนมพวกนี้คือนมที่เราจะนำมาบริโภค เช็ดเสร็จแล้วก็ต้องมาบีบนมวัวทีละจุก เพื่อเช็คดูว่าน้ำนมดีหรือเปล่า แล้วก็สามารถเช็คความป่วยของวัวได้ด้วยค่ะ บางทีถ้าวัวป่วยเวลาเราบีบนมออกมามันอาจจะเป็นก้อนๆ ถ้าไม่มีปัญหาแล้วก็ใช้เครื่องติดลงไปแบบนี้เลย พนักงานจะต้องทำแบบนี้วันละสองครั้ง เช้าหนึ่งครั้ง เย็นหนึ่งครั้ง และทำครั้งละ 4 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นก็กดให้เครื่องทำงาน เห็นน้ำนมที่ไหลออกมาไหมคะ น้ำนมที่ผ่านเครื่องรีดถูกวัดแล้วก็ขึ้นมาที่จอนี้ ตัวเลขที่เราเห็นเขาคิดเป็นลิตรค่ะ พอรีดจนนมหมดแล้ว ก็ให้กดหยุด แล้วก็ถอดเครื่องรีดออกมา จากนั้นก็ต้องทำความสะอาดเครื่องรีด ทีละหัวแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ต้องมาเช็คดูว่ามีวัวตัวไหนป่วย ข้อมูลของวัวทุกตัวจะถูกเก็บลงในคอมพิวเตอร์นะคะ อย่างวัวตัวนี้ลองสังเกตที่ขามันนะ มีผ้าพันแผล นั่นก็คือวัวป่วยและเขาต้องใช้ยา นมที่มาจากวัวที่ใช้ยาจะต้องทิ้งทั้งหมด ตามธรรมชาติของแม่วัวแล้วต่อให้ป่วยเราก็ต้องรีดนมมันออกนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนมจะคัด และทำให้วัวป่วยเอาได้ค่ะ วัวหนึ่งตัวจะให้นมกับเราวันละ 20-30 ลิตร เป็นเวลา 300-330 วัน นี่คือเขาฉีดยาค่ะ คนดูแลฟาร์มบอกเราว่าต้องระวังมากๆ เพราะว่าน้ำนมของวัวทั้งหมดเป็นน้ำนมที่คนบริโภค เขาเลยต้องใส่ใจมากๆเลย หลังจากที่จัดการกับวัวทุกตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพาวัวกลับไปที่เดิม แล้วนำวัวชุดใหม่เข้ามา นี่คือตัวที่ดื้อนะคะ เขาเลยใช้เหล็กล็อกเอาไว้ น้ำนมทั้งหมดจะไหลเข้ามาในถังนี้ ลองแตะดูแล้วก็อุ่นมากๆ นั่นก็เพราะว่าน้ำนมที่มาจากตัววัวอุ่น อุ่นพอๆกับร่างกายคนเลยค่ะ แล้วมันก็จะถูกส่งมาที่ถังนี้ ถังนี้จะปรับความเย็นด้วยความเร็ว จากประมาณ 30 องศาให้เหลือ 4 องศา ตอนนี้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ เขาจะยังไม่นำนมไปขาย จะต้องรอให้เต็มแท็งก์ก่อน แล้วค่อยส่งไปที่บริษัทนม นี่คือภาพหลังจากที่ปล่อยน้องๆกลับนะคะ วัวก็เดินแบบรู้งานมากๆ ค่อยเดินกลับคอกเข้าไป พนักงานก็จะต้องทำความสะอาด เพื่อรอให้วัวชุดใหม่เข้ามาค่ะ นี่เรายืนอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่ได้เข้าไปข้างใน ยืนถ่ายตรงประตูเลยค่ะ จริงๆ แล้วในฮอกไกโดมีฟาร์มนมวัวแบบนี้เยอะมากเลยนะคะ แต่ปกติแล้วเขาไม่ให้คนนอกเข้าค่ะ ครั้งนี้เราโชคดีมากๆ ที่เจ้าของเขาอนุญาตให้เราเข้ามา เราเลยได้ความรู้ไปด้วย นมทั้งหมดของฟาร์มฟูจิตะจะถูกส่งมาที่บริษัทโยซึบะ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆในฮอกไกโด สัญลักษณ์คือใบไม้สี่แฉกแบบนี้ค่ะ ใครอยากอุดหนุนฟาร์มฟูจิตะก็มาซื้อกันได้นะ นี่เราก็ซื้อติดกลับบ้านมาด้วย นมพวกนี้ก็จะถูกส่งไปทำเป็นนมสด ไอศครีม ชีส เนย แล้วก็ครีมสด นอกจากนั้นก็ยังมีพวกโยเกิร์ต แล้วก็โยเกิร์ตพร้อมดื่มค่ะ เพื่อเป็นการตอบแทนความรู้จากฟาร์มฟูจิตะ เราก็เลยซื้อชีสกลับบ้านมาทำอาหารด้วย ซึ่งคนทำอาหารไม่เป็นอย่างเราก็ทำอะไรง่ายๆค่ะ คือขนมปังหน้าพิซซ่า บีบซอสพิซซ่าลงไป เกลี่ยซอสพิซซ่าให้ทั่วขนมปัง แล้วก็ใส่พริกหวานหลากสี ซึ่งเราก็ใส่ไปเรื่อยมากๆ หน้าตามันเลยแปลกๆ แล้วก็ค่อยโปะทับด้วยชีสค่ะ รู้เหมือนกันว่าจะน่ากินหรือเปล่า แต่เรามั่นใจในชีสนะว่ามันจะอร่อย ครั้งนี้เราใช้ชีสรวม ในถุงนี้จะมีชีสรวมกัน 3 ชนิด กลิ่นหอมมากๆค่ะ โรยลงไปจุกๆเลย จากนั้นก็เอาเข้าเตาปิ้งไป ปิ้งประมาณ 1 นาทีครึ่งก็เสร็จแล้ว ชีสดีมาก แต่ขนมปังไหม้ เป็นไงคะ แค่มีชีสก็ดูไม่ออกแล้ว อร่อยสมคำล่ำลือเลย อย่าลืมมาลองทานกันนะคะ